มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในนพพรคุยข่าวภาคบ่ายของวันนี้นะครับ เป็นประเด็นร้อนที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้แก่หลายคนที่เป็นพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ แม้แต่พนักงานของภาคเอกชน
ครับ
เรื่องราวของอารมณ์นะครับ
อือฮึ โอ้
วิญญาณความรักความรู้สึกครับ
<chuckles>
ถ้าเผื่อเราไม่สามารถที่จะกำกับควบคุมดูแลอารมณ์ตัวเองได้ แล้วก็มีการระเบิดพ่นพิษออกมานะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดวิกฤตแก่องค์กรได้ เหมือนกับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เขามีการโพสต์กันนะครับ ในทางด้าน Facebook นะครับ ปรากฏว่าสาวธนาคารธกสครับ
ธกส
ได้มีการความจริงและน้ำเสียงเขาก็พูดเป็นปกตินะฮะ แล้วก็พูดจาก็โอเคอยู่ฮะ
อืม
แต่ว่า
ทำไมครับเนื้อหาใช่ไหม
เนื้อหาที่พูดนี้คือค่อนข้างจะแรงนะครับ
โอ้โห
และก็บังเอิญฮะ เดี๋ยวนี้คือยุคนี้ต้องระวัง เพราะว่ามีคนบันทึกคลิปเอาไว้ครับ
มันมีหลักฐานตลอดเลยนะ
และก็นำมาโพสต์นะครับ เพื่อที่จะบูลลี่กันทางด้าน
ครับ นั่นไง
อินเทอร์เน็ตครับ ทางด้านโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
แต่มีคนแอบถ่ายรูปเราก็ไม่รู้ตัว
อือฮึ
เราก็พ่นพิษไปเรื่อยนะครับหากคุณจุลทิศครับ
อือฮึ ครับอ่ะ
เราไปดูข่าวนี้กันครับ
ครับ ไปฟังข่าวนี้จากทาง Manager ออนไลน์นะครับ
แล้วก็มีของมติชนด้วย เดี๋ยวจะมีการเปิดคลิปจากมติชนให้ฟังด้วยครับ
อ่าใช่ไหมครับอือฮึ ครับ ดาสนันโซเชียลนะครับ พนักงานธกสที่อุดรใช้อารมณ์กับลูกค้า ขู่ไล่ออกจากแบงก์ โอ้โห นะ นะครับ โดยนะครับ งานเข้าธกสนะครับ พนักงานสาขาอำเภอน้ำโสม พูดจาชาวบ้าน พูดจากับชาวบ้านนะครับ ที่เป็นลูกค้าไม่สุภาพ ก้าวร้าวดุดันใช้อารมณ์ บอกชาวบ้านให้หยุดเงียบฟัง อย่าคิดอะไร โอ้โห นะครับ ไม่งั้นจะไล่กลับบ้านทุกคนนะครับ สังคมออนไลน์เขาก็แชร์สนั่น แล้วก็ด่ากันกระจายทีเดียวครับ เป็นการโพสต์นะครับที่กำลังมาแรงและก็ทัวร์ลง ทัวร์ลงรัวทีเดียวนะครับ หลังผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมภาพนิ่งนะครับ เป็น เป็นภาพภายในธนาคารธกสสาขาน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนะครับ พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าการศึกษาก็มีหน้าตาก็ดี ทำงานก็ดี รักษาคำพูดให้ดีๆหน่อยนะธกสน้ำโสมนะครับ เป็นคำพูดของคนที่ไปโพสต์นะครับ ซึ่งในคลิปนะครับได้มีเสียงชาวบ้านนะครับที่ไปติดต่อทำธุรกรรมกับทางธนาคาร และได้ยินพนักงานหญิงของธนาคารเคาน์เตอร์ของธนาคารตอบชาวบ้านนะครับ ความยาว ห้าสิบแปด วินาทีนะครับ จับใจความได้ว่าที่บอก ที่บอกมา ที่บอกมาหาหัวหน้าหัวหน้าต้นนะครับ เขาไม่อยู่ เขาก็บอกว่าเขาก็บอกเขาบอกว่าบ่ายๆจะเข้ามานะครับ บอก <laughs> บ่ายๆจะเข้ามาถูกไหมนะครับ เสียงชาวบ้านก็บอกว่าใช่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ คนพูดนะครับ คนเดิมก็พูดด้วยน้ำเสียงอันดังและก็ดุนะครับ ดูเด็กเหมือนดูเด็กนะครับ ด้วยข้อความว่าเงียบฟัง เขานัดอีกเขานัดอีกอังคารบ่ายสามนี่นะครับเป็นคำพูดนะครับ เห็นไหมนะครับชาวบ้านที่นั่งรอก็บอกว่านะครับไม่บ่ายสามแล้วก็บ่ายสามแล้วนะครับสาวธนาคารก็ยังบอกอยู่ว่าหัวหน้าต้นยังไม่เข้ามาเพราะเขาออกไปพื้นที่และวันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาไม่ได้อยู่หน่วยประจำ เขาจะเข้ามาที่เขาจะมากี่โมงหนูก็ไม่ทราบนะครับเป็นการตอบโต้กันระหว่างทางเจ้าหน้าที่กับทางชาวบ้านนะครับซึ่งชาวบ้านนะครับก็บอกว่าก็แค่นั้นแหละนะครับพวกหนูอยากจะถามว่าสาวธนาคารคนเดิม สาวธนาคารคนเดิมก็เลยตอบด้วยน้ำเสียงที่ดุดันเหมือนมีอารมณ์โกรธว่านะครับหยุดเงียบฟัง รู้ว่า รู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังอยู่เพราะฉะนั้นฟัง อย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับแล้วติดต่อให้ แล้วติดต่อให้แล้วหัวหน้าต้น ติดต่อไม่ได้นะครับก็คือติดต่อหัวหน้าต้นและติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับคนที่นั่งอยู่ที่นี่หนูกำลัง หนูกำลังนั่งทำให้เพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไรนะครับเป็นคำสื่อสารกับทางชาวบ้านนะครับและชาวบ้านก็บอกนะครับว่าแค่นี้ก็จบไงนะครับสาวธนาคารคนดังกล่าวก็ตะโกนออก อาบอกกับชาวบ้านว่าหยุดหยุดก็หยุดไงนะครับหยุดแล้วนี่คือจบแล้วนะครับถ้าแม่พูดอีกคำเดียวหนูไม่เอาหนูไล่กลับบ้านทุกคนเงียบฟังโอ้นะนะครับโดยคลิปดังกล่าวนะครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านในอำเภอน้ำโสมนะครับไปติดต่อกับทางธนาคารแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมานะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ ที่ชาวบ้านติดต่อไม่อยู่นะครับได้มีพนักงานหญิงทางธนาคารมารับเรื่องแทนและได้เกิดปะทะคารมกับชาวบ้านอย่างที่อยู่ในคลิปนะครับ
ครับ
ก็คือชาวบ้านมาติดต่อหัวหน้าต้นหัวหน้าต้นไม่อยู่แล้ว พนักงานคนนี้นะครับก็ตอบแทนด้วยอารมณ์น้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะดุดันทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ฟังเสียงจากที่เขาตอบโต้กัน คิดว่าน่าจะพอเข้าใจและก็พอประเมิน
อือฮึ
สถานการณ์ได้ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากคนที่เขาแอบถ่ายคลิป จริงๆแล้วก็พูดตามตรงว่าอันนี้คือแอบถ่าย ทางด้านคนที่เสียหายนี่เขาสามารถฟ้องร้องเป็นการผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการนำเอามาลงคลิปโดยที่พูดง่ายๆว่าไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าตัวนะฮะ
ครับ
อ่ะ เราลองฟังเสียงดูนะครับ
แต่บอกมาหาหัวหน้าต้นเนี่ยคือหัวหน้าต้นไม่อยู่ เขาก็บอกว่าบ่ายๆจะเข้ามาถูกไหม ใช่ อ่าแล้วเงียบฟัง แล้วนี่เขานัดนี่อังคารบ่ายสามเห็นไหมเขียนตรงหัวนี่
ก็บ่ายสามแล้ว
อ่าบ่ายสามแล้วแต่หัวหน้าต้นยังไม่เข้ามาเพราะเขาออกพื้นที่
ใช่
แแล้ววันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาไม่ได้อยู่หน่วยประจำเขาจะเข้ามากี่โมงพวกหนูไม่ทราบ
ก็นั่นแหละแค่แค่จะถาม
หยุดเงียบฟัง รู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังอยู่เพราะฉะนั้นฟัง อย่าเพิ่งพูดอะไร
ค่ะ
แล้วติดต่อให้แล้วหัวหน้าต้นอ่ะติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยทำให้ หนูก็ทำให้ เนาะ เพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไรใครไม่ตอบก็อยู่
แค่นี้ก็จบนี่
หยุด ก็หยุดไงหยุดแล้วนี่คือจบแล้วแต่ถ้าแม่พูดอีกคำนึงหนูไม่ทำเลยไล่กลับบ้านทุกคน เงียบนั่งฟัง
ครับนั่นก็คือคลิปนะฮะซึ่งเสียงอาจจะแตกซ่านิดหนึ่ง
อือฮึ
เป็นคลิปที่แอบถ่ายนะครับของอีกคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็นำมาเผยแพร่ต่อไปนะครับอ้าวเดี๋ยวเราก็คงจะต้องพูดง่ายๆว่าเอ่อ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
อืม ครับ
บางคนก็ดูเหมือนว่าจะเข้าข้างทางด้านชาวบ้านบางคนก็เสียงส่วนใหญ่แล้วฮะก็คือเข้าเข้าข้างชาวบ้านแต่ว่าบางส่วนก็เข้าข้าง
อืม เห็นใจเจ้าหน้าที่
ทางด้านเห็นใจเจ้าที่นะครับอย่างเช่นคนนี้คุณศรีนวลนะครับบอกว่างานบริการนะฮะต้องใจเย็นๆแนะนำลูกค้าดีๆนะครับบ่แม่นใส่อารมณ์แบบนี้มันบ่เหมาะสมเจ้าที่ใส่คำว่าบ่ดีเงียบบ่ต้องเว้านะฮะ
ครับ อืม
อ่าถ้า ถ้าเผื่อไม่ฟังสิไล่ออกจากห้องเกินไปแล้วนะครับแค่ลูกจ้าง
อืมฮึ
บ่แม่นเจ้าของธนาคารเด้อนะฮะ <laughs> เว้าจาบ่ดีถ้าบ่ <laughs> ถ้าบ่อยากพร้อมบ่บ่อยากให้บริการแก่ลูกค้าก็ลาออกดีกว่าอย่ามาใส่อารมณ์กับลูกค้าแบบนี้นะครับนี่
อืมฮึ
บางคนก็ออกความเห็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีบางคนก็ให้ความเห็นบอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าลูกค้าเมาไปด้วยเจ้าที่ก็เลยมีคำพูดแบบนี้ว่างั้นครับนี่บางคนก็ว่าอย่างนี้ครับเราเองก็มาอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าฟังจากคลิปแล้วก็ยอมรับว่าคือน้องเขาก็อาจจะ
อืม ครับ
มีอารมณ์นะฮะมีอารมณ์แต่ว่าทางด้านชาวบ้านเองก็ไม่ได้พูดจาหยาบคายหรือว่าต่อว่าต่อขานแต่ประการใดแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเผื่อคนที่ทำงานกับชุมชนนะครับอย่างเช่นผมทำงานกับสหกรณ์มาก่อนเนี่ยฮะ
ครับ อืม ครับเป็นยังไงครับ
ทำงานกับธกสทำงานชาวบ้านมาก่อน
อารมณ์เป็นยังไงครับ
อันนี้เป็นเรื่องปกติมากครับผมก็อย่างเช่นเราไปโรงพยาบาลบางทีก็
ครับ เออใช่
พูดก็คล้ายๆแบบนี้ครับนะฮะหรือว่าเราไปสถานที่เทศบาลไปอะไรแบบนี้ครับก็มีประมาณนี้ครับเพราะว่าคนหนึ่งก็ทำงานแล้วก็ชาวบ้านบางทีก็
อะฮะ อืม ครับ
คือ พูดจาอาจจะ
อารมณ์แต่อารมณ์ชาวบ้านก็ไม่ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ
ครับเพราะว่าบางบางทีก็ด่าเจ้าที่ก็มีเยอะเหมือนกัน
บางคน ครับ อืมใช่ๆ
อันนี้แต่ว่าโดยหลักการและของคนที่ให้บริการนะครับ
อือฮึ
ก็คือต้องเย็นใจเย็นมากทีเดียวครับไม่สามารถที่จะทำเป็นอื่นได้นะครับ
ใช่ๆ เป็นความสามารถพิเศษเลยแหละนะครับผู้ให้บริการนี่ต้องใจเย็น
ครับผม อ่าต้องใจเย็น
รับฟังได้ทุกอย่าง
เพราะว่าถ้าเผื่อเราใจร้อนอารมณ์ร้อนไปนะครับ
นะครับ ก็เป็นอย่างงี้แหละ
ก็เวลาที่พลาดขึ้นมาก็แก้ตัวยากนะครับผม
นะครับ ใช่ๆครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันทางด้านหัวหน้างานเองก็
อือฮึ
อาจจะต้องมีการต่อว่าต่อขานกันนะครับ
อือฮึ
มีการร้องเรียนกันนะฮะนี่ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะยุคนี้ครับมันสามารถบูลลี่ได้ง่ายครับ
ครับ ใช่ครับเป็น
บางทีก็เอาภาพมาแล้วก็มาลงใน Facebook
อื ม
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเผื่อเราไม่ใจคอหนักแน่นพอเดี๋ยวเราก็มีอาการ เรียกว่า
คล้อยตามไปด้วย
คือตัวเราเองอาจจะหัวเสียพูดง่ายๆนะครับหัวเสีย
อืม ครับ
อ่ะแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราไม่อยากหัวเสียก็ไปที่นี่ฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับก็มีความพร้อมมากทีเดียวครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายมีห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็รวมทั้งเครื่องมือครบครันทันสมัยช่างเองก็มีการ upskill ฝีมืออย่างต่อเนื่องหนักเบาเราซ่อมได้ทุกอาการความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนั้นเขาก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอุปกรณ์อะไหล่ชั้นนำระดับโลกครับและเขาตอนนี้เขามีการจัดทำเป็นโชว์รูมนะครับคุณสามารถที่จะไปเลือกซื้อชิ้นส่วนอะไหล่ที่ว่านี้ได้ครับอยู่ที่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดรวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับตรงไปเลยครับอุบลสวิตให้บริการเจ็ดวันเต็มไม่เว้นวันหยุดราชการที่ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ครับทางลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มาก ใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่คุณผู้ฟังนะครับโยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิง หรือว่าจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อลูกบอล Elite Fire เจอความร้อน เขาจะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่อยู่ข้างในที่ใช้ในการดับเพลิง ก็ระเบิดออกมานะครับดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับทำให้คุณผู้ฟังปลอดภัยนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปเป็นไปเป็นยาป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรสั่งซื้อที่เราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะรู้ว่าอายุขนาดนี้นะครับแว่นสายตาขนาดนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจึงจะสบายตาอันนี้คอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ของช่างสามารถที่จะบอกได้ครับ และก็รวมทั้งตัวเราเองก็ไปเลือกชนิดของเลนนะครับเป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive ครับราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันไม่พอยังสามารถเลือกกรอบแว่นตาได้ด้วยเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานี
ทางโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับนะครับแยกดงหัวพึ่งและก็แยกวนารมนะครับฝากแจ้งถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนในแยกนั้นนะครับตอนนี้ทางโครงการกำลังมีการปรับเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะขุดเจาะทางลอดทั้งสองอุโมงค์พร้อมกันนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนนี้แหละนะครับก็จะมีการขุดเจาะอุโมงค์นะครับเมื่อเป็นการขุดเจาะอุโมงค์นี้ก็จะมีการปิดแยกนะครับเมื่อเป็นการปิดแยกในการจราจรก็อาจจะมีการแออัดบ้างนะครับเพื่อเป็นการ ทำให้การจราจรคลี่คลายนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับให้คุณผู้ฟังได้ศึกษา มี สี่ จุดหลักๆด้วยกันนะครับ อย่างคุณผู้ฟังมาจากศรีสะเกษนะครับที่จะไปยโสธรก็เลี้ยวซ้ายที่โซนบ้านท่าบ่อนะครับก็จะมีป้ายบอกระยะระยะไปนะครับและก็จะเข้าไปที่ไปทะลุที่ถนนแจ้งสนิทนะครับก็สามารถไปที่ยโสได้นะครับและคุณผู้ฟังมาจากยโสจะไปอำนาจเจริญนะครับไปโซนถนนคลังอาวุธนะครับมาถึงสามแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนคลังอาวุธและก็ไปทะลุที่ถนนชยางกูลไปอำนาจเจริญนะครับหรือจะเลี้ยวขวาเข้าขนส่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจุดที่สามนะครับมาจากอำนาจเจริญจะไปอำเภอตะการพืชผลหรือว่าจะเข้าในตัวเมืองอุบลนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายที่ซอยเทคโนนะครับซอยเรียนเทคโนก็จะทะลุไปทะลุออกไปนะครับหรือจะมาเลี้ยวซ้ายที่ตรงยูพาร์คก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดที่สี่นะครับคุณผู้ฟังมาจากอำเภอตระการพืชผลนะครับจะเข้าในตัวเมืองนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับบริเวณเข้าทางหมู่บ้านการเคหะนะครับและก็ทะลุออกมาถนนชยางกูลนะครับอันนี้ก็จะสามารถทำให้คุณผู้ฟังนะครับไม่เสียเวลานะครับและก็สะดวกสบายมากขึ้น นะครับนอกจากที่เราระบุไปแล้วนะครับก็ยังมีป้ายนะครับทางโครงการก็ทำป้ายบอกเป็นระยะระยะด้วยนะครับส่วนในตรงแยกนะครับก็สามารถใช้ ใช้การจราจรได้นะครับแต่ก็จะมีการคับแคบทำให้การจราจรติดขัดได้เช่นเดียวกันนะครับโครงการนี้ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณสามปีนะครับ
ครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ความคืบหน้าของโครงการก็คืบหน้าไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะเข้าไปดู คิว อาร์ Code แล้วก็ศึกษา แต่ว่าเขามีป้ายบอกเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ